กินเลยลูกไปกินเลยโก้นะ ท่านเฮ้ย จะกลับหรือยังล่ะลูกไปรีบกลับเพราะว่าเข้าถึงกรุงเทพ
นั่นเด็กเขาคอยคุณเตอเด็ก
คุณไปเข้าห้องน้
คุณเตอจะนอนที่นี่เนี่ย
ำไม่นอน
เอาแล้วจะไปเจ้เนี่ย นะเขาจะไปเจ้เนี่ย
กูจะเอาคนนี้มา
เอาพวกไหนก่อน
ไปไป
ที่มาลงเลย จะไปเลยแน่แน่แม่แม่แม่ก็พวกนี้นะ
เรียบร้อยแล้ว
แม่ปากินแล้วยัง
บ๊ายบาย
ไป
ไอ้ยยังไอ้ย
รักดี
เอาไปเร็ว
รวมรวมคนพูดด้วยนะเฮงๆรวยๆรวยน้อยรวยมากก็รวยขึ้นเรื่อยๆเลย
ทุกคนนะ
ไม่เจ็บไม่จน
ขอบคุณมากค่ะ
อะไรก็ไม่ว่ามีของดีต้องโทรมาบอกเด้อ
หลังไปเที่ยวอุดร
เฮ้ยสงสัยลื่นอ่ะต้องเป็นคนบอกว่า ไม่มีเวลาเลยวันหนึ่งวันหนึ่ง
อยากไม่เยอะ
จะบอกว่า
ว่างๆไป
ของดีอ่ะมึงคอยดูรถยิ่งรัก
ไป
ยิ่งรักกันแน่นอนแน่นอน
คนเรานี่หลงเนาะถ้ายิ่งรักกันนั่นเราดูเราก็รวยเหมือนกันนะ
ต้องไปตีเป็นหวยเด้อ
เราไม่ได้ดูเลยเราถึงไม่รวย
มันออกสลากมันมาเปิดเผยอ่ะ
ขนม
ไปแล้ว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 
ไม่ใช่หัวเราะนะ
ขอบคุณมากเลยเจ้าไรอันนี้จะไปให้อาเจ็บหรือกี่
แล้วมันออกไม่ไหวแล้วล่ะ
ไปไปไป
เออ
เฮ้ยไม่ต้องแถมไม่ต้องแถมพอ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 ไม่ต้องลูกหลานก็มีมากแล้ว
อันนี้เยอะแล้ว
ไอ้ อยู่สองคน ไอ้อยู่สองคนเขาเอามาเลย
นี่
ไปแล้วนะไปแล้วนะ ว่างจะมาใหม่นะ
โอ้ยทำยังไงนางงามเลย
มีถุงใส่แล้วเลย
พอพอเจอลูกหลานไปไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปจริงๆเนี่ยไปจริงๆด้วยนะ
ไปไก่มากันอยู่นี่แหละเนี่ย
ที่ในรถไม่มีแล้วเนาะ
มีไหมอยู่ในถุงตรงบ่อ
หมดแล้วมั่งแจกเขาหมดแล้ว
น่าเอาไปหมดแล้วนะ
ให้กิ่งไปแล้ว
เปิดเมื่อไหร่ ไอติมอ่ะ อืม
อารมณ์เก่ง
มึงทำเงาะใช่ไหมเดี๋ยวยังไง
ของตัวอารมณ์เก่ง
เดี๋ยวเอาไหมล่ะเดี๋ยว
เอาไว้ให้เขาไปเถอะ
เฮ้ยขนมไอ้ยี่ขนมอ่ะ
นี่แหละเดี๋ยว
มันจะไม่หรอ มันลืมเขาลืม มันจะไปไม่ถึงบ้าน กลัวมันจะไปไม่ถึงบ้าน ถ้าจะไปแล้ว
อาจารย์มาเนี่ย นี่หนอนนี่หนอน
เอากล้วย
เดี๋ยวเอาถุงนี่ให้หน่อย เดี๋ยวถุงขาวถุงเนี้ยถุงเนี้ย
เดี๋ยวมันกำลังวิดีโออยู่
กล้วยเก่ง กล้วยเก่งล่ะ มีให้เก่งไหมกล้วย มีเราจะให้เก่ง